วันนี้มาดูฝ้าผู้หญิงที่ฉีดฝ้ามาทั้งหมด 1,000 จุด
ก็ไปฉีดมาเป็นเกือบ10 ครั้งนะคะ แล้วเราก็หยุดไป พอหยุดไปเสร็จเราก็ไปฉีดอีกคลินิกนึง
แต่ก็สู้แต่ก็ไปด้วยความหวังไปด้วยพลังว่าวันหนึ่งฝ้าที่ฉีดคงจะสลายและหายไป แล้วก็แสบร้อนด้วยเลเซอร์ แต่สุดท้ายทำไมฝ้าก็กลับมาลองฟังเสียงผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเราไลฟ์สดในครั้งแรกเลยค่ะ
ไม่อยากรักษาละ เหนื่อยไปก็อาจจะเหมือนเดิมกลับมาก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นกลับมาปรากฏตัวในคลินิกแทบไม่เชื่อสายตาว่าสองคนนี้คือคนเดียวกัน กลับมาอีกครั้งเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่มั่นใจว่าผิวที่ดีส่งผลกับความมั่นใจว่าผิวที่ดีทำให้มีพลังลองดูคลิปเสียงจริงจากคุณหมวยในวันที่เจอกันหลังจากรักษาไปแค่ครั้งเดียว
น่าจะแบบผิวจะละเอียดมันก็เหมือนเรามั่นใจขึ้น ใช้เวลาในการแต่งหน้าแต่งตัวน้อยลงค่ะ
หนึ่งรูปแทนหมื่นล้านคำหนึ่งไลฟ์แทนหมื่นล้านรูป อยากให้เคสนี้เป็นพลังกับผู้หญิงทุกคนที่สู้ด้วยการฉีดฝ้ามาอย่างมากมาย เพราะฝ้าที่ว่ายากสามารถรักษาได้จากการเจอกันแค่ครั้งเดียว มีอยู่จริงหรือเปล่าให้เคสคุณหมวยเป็นคำตอบค่ะ